เป็นการแจ้งเตือนว่า กูจะใช้แล้ว ที่เคยตกลงกันไว้เมื่อปีหกสอง นะก็เป็นเรื่องของการโอบล้อมจีนซึ่งต่อไปเนี่ยผมเชื่อว่าจีนกับเกาหลีเหนือก็ต้องติดสงครามแบบรัสเซียกับอิหร่าน ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางของ Southeast Asia เพราะเรามีแผ่นดินที่คั่นอยู่ระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิก ที่สำคัญคือว่าช่องแคบมาลากาจะเป็นจุดยุทธศาสตร์หลักไม่ใช่ช่องแคบไต้หวัน เพราะว่าช่องแคบมาลากาเนี่ยเป็นเส้นทางผ่านของพลังงาน ที่จากอิหร่านเข้ามาที่จีนเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานที่จีนใช้ สี่สิบ จีนเอามาจากรัสเซีย นะเพราะนั้นก็เป็นเหตุผลที่ทำไมสหรัฐต้องเข้ามายุ่งหรือเข้าหรือโดนัลด์ทรัมป์อยู่ดีโทรศัพท์มาให้เราหยุด เพราะว่าสหรัฐต้องการชิงความเป็นผู้นำ แล้วล่าสุดสหรัฐเองก็บอกมาแล้วว่ายินดีที่จะเจรจากับไทยกับกัมพูชาในเรื่องดีลการค้าเพราะว่าเชื่อเขาในเรื่องหยุดยิงคือจีนเนี่ยนโยบายจีนเนี่ยเขาจะไม่แทรกแซงกิจการภายใน แต่ผมเชื่อว่าจีนวันนี้ ถูกกัมพูชาหักหลัง นะเพราะการที่จีนเนี่ยตอนนั้นไปสร้าง ท่าเรือที่เมืองเหลี่ยม นะครับ ก็คือยุทธศาสตร์ก็คือต้องการที่จะดักสหรัฐ ดักกองเรือที่ห้าไม่ให้มาช่วยกองเรือที่เจ็ดในแปซิฟิก ก็คือที่ผมบอกว่าจุดยุทธศาสตร์สำคัญคือจีนไม่มีทางยอมให้สหรัฐปิดช่องแคบมาลากาเพราะถ้าปิดช่องแคบมาลากาหมายถึง จีนเนี่ยจะขาดแคลนสินค้าอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะพลังงาน เพราะนั้นมันถึงเกิดดีลนี้ขึ้นมานะว่าอยู่ดีแล้วการที่จีนเข้าไปร่วมเนี่ยก็คือการประชุมที่มาเลเซียเนี่ยเอกทูตสหรัฐประจำมาเลเซียกับเอกทูตจีนประจำมาเลเซียเข้าไปในฐานะผู้สังเกตการณ์ เพราะนั้นผมเชื่อว่าจีนจับตาดูตลอดจับตาดูตลอดเพราะถ้าสมมุติว่าสหรัฐได้ทั้งไทยทั้งเขมรแล้วใช้เป็นฐานนะ จีนเดือดร้อนแน่ เพราะว่าทางฝั่งแปซิฟิกเนี่ยจีนต้องสู้กับฮาวายอยู่แล้วซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการใหญ่ของ อินโดแปซิฟิก แล้วแถมยังมี เกาหลีใต้ มีญี่ปุ่นมีฟิลิปปินส์นะเป็นพันธมิตรกับสหรัฐก็เท่ากับว่าจะโดนล้อม เพราะนั้นตอนนี้ไอ้สงครามเราระหว่างกับกัมพูชาเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นทดเป็นแบบทดสอบ แล้ววันนี้เนี่ยการที่สหรัฐเข้ามายุ่งเกี่ยวกับ ข้อพิพาทเรากับกัมพูชาเนี่ยหมายถึงสหรัฐกำลังจะย้าย สมรภูมิ เข้ามาที่ทะเลจีนใต้รวมทั้งมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิกเพื่อปิดล้อมจีน ไม่สงครามเย็นครับครั้งนี้จะเป็นสงครามโลกครั้งที่สาม เพราะวันนี้คุณเห็นอยู่แล้วว่าการรบรัสเซียยูเครนเนี่ย รัสเซียไม่ได้รบกับยูเครนรัสเซียรบกับนาโต้กับสหรัฐ อิหร่านไม่ได้รบกับอิสราเอล อิสราเอลอิหร่านรบกับนาโต้กับ สหรัฐ วันนี้เหมือนกันฮะถ้าเข้ามาทะเลจีนใต้ จีนก็ไม่ได้รบกับสหรัฐเดี่ยวๆ จีนรบกับ พันธมิตรของสหรัฐที่ผมเรียนให้ฟังทั้งฟิลิปปินส์เกาหลีใต้ญี่ปุ่นออสเตรเลียแล้วก็จะมีอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศส คือกลุ่มนาโต้เข้ามา support เพราะนั้นถ้าเรายอมให้สหรัฐเข้ามาใช้ฐานทัพ เราจะจบแบบยูเครน ซึ่งเราเห็นอยู่แล้วว่า ยูเครนพินาศย่อยยับเพราะอะไร ขีปนาวุธยุคนี้แม่น แรง แล้วจีนเองเนี่ยมีขีปนาวุธที่สามารถยิงได้เนี่ยณขนาดนี้ สามแสนลูก เพราะจีนก็ต้องเตรียมไว้นะแล้วล่าสุดเนี่ยจีนสั่งผลิตโดรนทั้งโดรนคามิคาเซ่โดรนลาดตระเวนหนึ่งล้านลำเร่งผลิตเพราะว่าจีนก็รู้ตัวแล้วว่าจะเกิดสงครามแล้วโดยเฉพาะจีนก็ส่งสัญญาณให้กับทหารเขากับประชาชนแล้วว่าให้เตรียมเข้าสู่สงครามโลก นะครับเพราะนั้นผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ย การเมืองเราหรือคนที่มีอำนาจเนี่ย ถ้ามือไม่ถึงเนี่ย ไม่มีทางนำพาประเทศนี้รอด ผมถึงเรียกร้องมาหลายครั้งแล้วว่า ในเมื่อเราออกมาแบบนี้เนี่ยเขมรก็ยังยิงอยู่แล้วผมเชื่อว่าการเจรจาไม่มีทางสำเร็จ เพราะมันใช้แผนที่คนละแผนที่แล้วเขมรเนี่ยเขามีวาระแอบแฝง เขาไม่ได้สนใจหรอกไอ้ปราสาทอะไรเพราะเขายังยิงจรวดทำลายปราสาทถูกไหมฮะ เราก็เห็นภาพไปแล้วมันไม่สนใจหรอกโบราณสถานคนอย่างฮุนเซนเนี่ย เพราะคนอย่างฮุนเซนเนี่ยผลประโยชน์อย่างเดียว นะครับเพราะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนคนที่มีความรู้เรื่องยุทธศาสตร์ยุทธวิธีเพื่อรับมือกับฮุนเซน ซึ่งผมเชื่อว่าอันนี้ไม่มีทางจบและยิ่งวันนี้เนี่ยมหาอำนาจอย่างสหรัฐเข้ามาเนี่ย เป็นการส่งสัญญาณอันตรายแล้วนะครับ คือเขาจะบีบเราไปเรื่อยๆ ก่อความ วุ่นวายกับเราไปเรื่อยๆเพราะเขาต้องการที่จะเอาเราเข้าสู่โต๊ะเจรจา จะเจรจาเรื่อง พื้นที่ทับซ้อนนะเจรจาเรื่องพื้นที่พิพาท ซึ่งมันเจรจากันไม่จบหรอกเพราะผมบอกแล้วแผนที่มันคนละฉบับ นั้นเราปักปันเขตแดนเราเสร็จไปนานแล้วเราคุยกันมาตั้งแต่ผมเนี่ยจบมาเป็นร้อยตรีใหม่ๆเนี่ย ผมก็ได้ยินเรื่องนี้จนวันนี้ผมเกษียณมาสองปีแล้วก็ยังมีปัญหาแบบนี้ นะครับมันคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกครับไอ้ที่ใช้ เจ บี ซี อาร์ บี ซี มันเป็นการคุยแล้วคุยแล้วก็ ผ่านไป แต่วันนี้เนี่ยมันดันมีทรัพยากรมหาศาลอยู่ในอ่าวไทย มันเลยเกิดเรื่อง ก็อย่างตะวันออกกลางเนี่ยที่มันเกิดตลอดเวลาเพราะมันมีน้ำมันไง ถ้ามันไม่มีประโยชน์อะไรชาติมหาอำนาจไม่สนใจหรอกแล้ววันนี้คุณต้องอย่าลืมว่า สหรัฐเองก็มีปัญหา เรื่องเศรษฐกิจอย่างแรงด้วยเพราะหนี้สาธารณะท่วม เป็นหนี้เยอะมากแล้ว พันธบัตรและพันธบัตรสหรัฐก็ด้อยค่าลงทุกวัน เพราะมีแต่คนเทขาย นะครับออกออกมาขายใหม่เนี่ยเพื่อที่จะมาใช้หนี้เก่าก็ไม่มีใครซื้อ ยุโรปเองก็ ถังแตกหมดจากการที่ทำสงครามและบอยคอตรัสเซียในเรื่องพลังงาน เพราะวันนี้เห็นบ่อน้ำมันใหญ่แบบนี้เนี่ย ถามว่าใครไม่สนใจ นะมันก็เป็นทฤษฎีสมคบคิดเพราะนั้น คนไทยต้องรู้เท่าทันนะฮะเรื่องนี้ ว่าเราเนี่ย กำลังจะถูกไส้ศึกกับคนขายชาติเนี่ยมาทำให้เราเนี่ย เสียอธิปไตยไม่พอ โดนฮุบทรัพยากรไปอีก คือนักการเมืองคือนักการเมือง เวลาประเทศปกติเนี่ยผมเชื่อว่าใช้ระบบนี้ได้ แต่ถ้าประเทศเข้าสู่สงครามแบบนี้นะแล้ว คู่ขัดแย้งเราเนี่ยเขาเรียกว่าจิ้งจอกเฒ่า ทำได้ทุกอย่าง เพราะนั้นจะต้องเอาคนที่มีความรู้ในการศึกสงครามเข้ามาตัดสินใจเข้ามา รับผิดชอบเพราะนี่มันเป็นเรื่องอธิปไตยของประเทศ แล้วการที่จะต่อรองกับกัมพูชาได้เนี่ยผมบอกให้ ต้องทุบให้น่วม ถ้าปล่อยให้กัมพูชายังสบายๆแบบนี้นะ มันก็จะก่อความวุ่นวายให้เราแล้วก็และที่สำคัญวันนี้กัมพูชา ดึงมหาอำนาจเข้ามาแล้ว เราเห็นชัดเจนที่เป็นข่าวเนี่ยอย่าคิดว่าไม่มีอะไร นะครับ แล้วผมเชื่อวันนี้จีนก็รู้ตัวแล้วว่ากัมพูชาหักหลัง ก็คือทำเป็นอิงจีนน่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีการติดต่อกับสหรัฐนั้นโดนัลด์ทรัมป์อยู่ดีไม่โทรมาหรอกเพราะการตอนที่โดนัลด์ทรัมป์โทรมาโดนัลด์ทรัมป์อยู่ที่สกอตแลนด์ และที่ผมได้ข่าวมาคือคุณวันเน็ตเนี่ยโทรไปล็อบบี้ โดนัลด์ทรัมป์เลยบอกออกมาไงบอกว่าคุยกับคุณมันเน็ตแล้วแล้วมาคุยกับภูมิธรรม แล้วการที่คุณภูมิธรรมไปเจรจามันเป็นตัวสำรอง แล้วเราก็รู้อยู่แล้วคุณภูมิธรรมไม่มีอำนาจตัดสินใจหรอก
Appreciation and gratitude
แต่ที่สำคัญคืออันวาเข้ามายุ่งเพราะอะไรฮะเพราะคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษาของอันวา
friends and associates, the Prime Minister.
ฮะคุณเห็นละครไหมเขาพล็อตกันมาจบหมดแล้ว คราวนี้สิ่งที่ผมกลัวต่อไปเนี่ยถ้า เขาจะวางแผนไงก็ช่างเนี่ยถ้าเข้าสู่โต๊ะเจรจาแล้วเราเสียเปรียบนะ ที่ผมบอกอะชักศึกเข้าบ้านด้วยแล้วโดนฮุบทรัพยากรด้วยเนี่ย เราเสียหายเยอะรอบนี้ คุณเห็นไหมว่าประเทศเนี้ย มันมีเขมรสี่ฝ่ายเมื่อมีมาแล้ว นายกสองคนมันก็มีมาแล้วมีโลกไหนในโลกนี้มีนายกสองคน แล้วมันก็ฆ่ากันเองคนคนของเขาเองเนี่ย killing field อ่ะ สามล้านคนมันยังฆ่ากันได้อ่ะ แล้วคุณคิดว่าเขาจะทำอะไรอีกไม่ได้อ่ะ นะผมตอบแค่นี้คุณเห็นภาพไหมยัง เขมรยังมีสี่ฝ่ายอ่ะ จีนเนี่ยยังมีแค่สามก๊กนะ เขมรมันมีสี่ก๊กอ่ะ ผมเชื่อว่าฮุนเซนเนี่ย จีนเขาไม่เล่นด้วย เพราะผมบอกแล้วว่าจีนเนี่ยไม่มีนโยบายแทรกแซงกิจการประเทศคุณเห็นไหมจีนเคยไปบุกที่ไหน จีนเขาจะทำก็คือที่เบตไต้หวันซึ่งเขาบอกว่าเป็นของเขาแต่ ต่างชาติเข้ามาปั่น ทำให้จะแยกจากเขาที่เหลือไม่มี ในประวัติศาสตร์เนี่ยจีนมันก็รบกันเองไอ้สามก๊กสามก๊กถูกไหมฮะจีนไม่เคยลุกออกนอกประเทศ มีเต็มที่ก็คือญี่ปุ่นไอ้ตอนมาเวียดนามก็คือมาช่วยเรามาสั่งสอนเวียดนามเพราะวันนั้นเวียดนามจ่อจะเข้ามายึดเมืองไทยแล้ว นะเพราะนั้นเนี่ย คือแบบนี้คนอย่างคุณ